มาเบิ่งทีมงานของผู้ใหญ่ดำครับ เสี่ยการ์เด้นครับ นี่บ่ได้ไปอันใดก็เลยมาแล่นดินซอยครับ เดินมาพี้ก็ได้ มาเบิ่งรถเสี่ยแดงครับ เสียงลั่นๆ ครับ รถเสี่ยแดงครับ สู้งานหน้าฝนครับ พอ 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 อัดแน่นๆ ครับ รถใส่ดินหน้าฝนก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าใส่รถก็บ่ได้ครับ เพราะว่าเหี่ยสุดทะถนนก็เกิดการจื้น ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ ชีวิตรถดำหน้าฝน จากทีมงานของผู้ใหญ่ดำครับผม ขอบคุณพี่น้องผู้ใช้บริการครับ พี่น้องเฮามีงานก็ทักมาครับ รับจ้างพี่น้องเฮา ขอบคุณเจ้าของที่ที่ใช้บริการครับผม